วันพุธที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องนครชัย You Tube นะครับ ก็ได้มาไลฟ์สดนะครับ เป็นช่วง บ่ายๆสักหน่อยเนาะครับ ก็ ไม่ได้ค่ำนะครับ วันนี้ก็ มาเช้าหน่อยเนาะ แต่ก็ยัง ต้อง ทำหน้าที่กันนะครับผม ทุกๆวันของเรานะครับ มันก็จะมีการ ทำงานแล้วก็ส่งงานกันเนาะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วนะครับ มันก็เป็น ภารกิจต่างๆของ ทุกคนนะครับผม ไม่ว่าเฉพาะแต่ผมเนาะครับ ก็ทุกคนนั่นแหละ คนในสังคมเรานะครับ เราก็จะต้อง ได้ มีภารกิจกันนะครับผม หลายๆอย่างเนาะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ วันหนึ่งไม่ใช่เราจะทำอย่างเดียวเนาะ มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ที่จะทำกันนะครับในแต่ละวันเนาะ ฉะนั้นแล้วนะครับ เข้ามา วัดนะครับผม เขามาเรียกพระนะครับ ไม่รู้ว่าจะนิมนต์ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ที่ก็ผ่านไปนี่แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ฉะนั้นแล้วนะครับ ทุกคนก็ยังต้อง โลดแล่นแล้วก็ทำหน้าที่ของ เราเนาะให้ดีนะครับในแต่ละวันนะครับ ผมก็เช่นเดียวกันนะครับ ทุกทุกคนก็คงจะเหมือนเดียวกันนั่นแหละ เนาะครับ วันนี้ก็ วันนี้ผมก็ยังไม่ได้ส่งคลิปเลยนะครับ ช่วงเช้าเนาะ เดี๋ยวคิดว่าลงไลฟ์ไปนะครับ เดี๋ยวก็จะ ทำคลิปอยู่เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ก็โอ้ทำไปเยอะแยะมากมายอยู่นะครับ ก็ภารกิจอย่างอื่นนะเนาะครับ เราก็ นั่นแหละครับผม มันเป็นหน้าที่ของเรานะครับ ช่วงตอน บ่ายมานี่ก็รู้สึกว่า ร้อนนะครับ อืม แต่ก็ไม่ได้ร้อนเหมือนเดือนมีนาเมษานะครับ ร้อนแบบ เออ มีลมพัดเย็นสบายอะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน จากหนาวไปใช่ไหม แล้วมันก็จะไปสู่ฤดูร้อนนะครับ ก็จะมีลม ก็จะพัดมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ อืม ตรงนี้ร่มรื่นมากนะครับ เพื่อนเห็นไหม เออ เนี่ย ร่มรื่น มันจะมีต้นไม้เยอะใช่ไหม เออ เนี่ย ฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็จะเลือกเอาตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะได้ จะได้พูดคุยกันไปนะครับ เพื่อ ทำการไลฟ์สดของเรานั่นแหละครับ อืม ไม่ ผมก็จะประ ประมาณว่าจะไลฟ์ ส่งงานทุกวันนะครับผม ครับ บางทีก็อาจจะ มีภารกิจอย่างอื่นเนาะครับผม เราก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับ ก็ เราก็จะมาทบอีกวันหนึ่งเนาะ อย่างวันก่อนนู้นใช่ไหม ผมไม่ได้ไลฟ์ตอนเย็นนะครับ เพราะว่าผมไปที่บ้านแม่คณินใต้อะเนาะ ตรงนั้นมันไม่มีสัญ อ่า มันไม่มี อินเทอร์เน็ตเนาะ ไม่มีสัญญาณนะครับผม เราถ่ายรูปได้นะครับ แต่เราโพสต์ไม่ได้เนาะครับ โพสต์คลิปไม่ได้ครับ ก็เลยไม่ได้ส่งนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์ด้วยนะครับ ก็ตกอีกวันหนึ่งนะครับ ผมก็มาไลฟ์ในช่วง ช่วงเช้าเนาะ ไม่ใช่ว่าตอน ตอนเช้าเลยทีเดียวนะครับ ตอนนั้นก็ประมาณสัก สิบ สิบนาฬิกากว่าๆแหละ อืม แล้วหลังจากนั้นมาผมก็มาไลฟ์ตอนเย็นอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็คือว่าเราจะซ่อมเมื่อ เมื่อวานนั้นอะไรเงี้ยเนาะ เจ็ดคนดูนะครับ ด้วยความยินดีครับผม ช่องนครชัย You Tube นะครับ ด้วยความยินดีนะครับ กับทุกๆคนนะครับ ที่ได้มา มีปฏิสัมพันธ์กันเนาะครับผม ดอกจำนะครับ ครับผม ขอบพระคุณครับผม ด้วยความยินดีครับผม อืม ครับ ก็เลยไลฟ์สองรอบ <chuckles> ครับ ก็เหมือนว่าประมาณรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับ จริงๆแล้วผมก็จะไลฟ์รอบบ่ายอย่างเงี้ยครับ ประมาณหลังเที่ยง หลังเที่ยงวันไปเนาะครับ ช่วงบ่ายมานะครับ เราก็จะไลฟ์สดกันนะครับผม ครับ อืม เป็นแบบนี้เนาะ สิบ คนดูนะครับ ด้วยความยินดีครับผม ช่องนครชัย You Tube นะครับ <chuckles> มานั่งตรงนี้เย็นสบายครับ โอ้ ลมเย็นสบายเลย ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนนะครับเนาะ อืม ถ้าออกไปแดดนี่โอ้ร้อนมากนะ อืม ถ้าอยู่ตรงนี้นี่โอ้เย็น ลมเย็นไหม ลมพัดเลยนะ เห็นไหม เออ ใบไม้ก็จะปลิวหน่อยๆนะครับ เขาเรียกว่าลมจอยเนาะ เออ มันเหมือนคล้ายๆแบบลมจอย ในภาษาเหนือนี่ก็คือว่าลมจอยก็คือว่าลมจะพัดมาเบาๆนะครับผม ก็คือจอยมาเรื่อยๆ อะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ ครับ คำว่าจอยนะครับ <chuckles> เนาะ ครับผม ฉะนั้นแล้วแล้วก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับผม อืม ก็บ้านเราก็อย่างรู้กันเนาะ บ้านชนบทก็อยู่กันตามของเราไปนะครับ อืม ใช้ชีวิตแม่ๆเมาะๆไปนะครับเนาะ มันก็มีความสุขดีเหมือนกันนะครับ ตอนเย็นมาเราก็ทำกับข้าว เช้ามาเราก็ทำกับข้าวกินอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เอาให้มันผ่านไปเป็นวันๆอะเนาะครับ เพราะว่าคนเรา คนเราจะอยู่บนโลกใบนี้ได้ประมาณคนละ สามหมื่น กว่าวันเท่านั้นเองนะ เนาะ สามหมื่น กว่าวันนะครับ ใครอยู่ได้สัก ห้าหมื่น วันนี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วเนาะ <chuckles> ก็ <chuckles> ถ้า ห้าหมื่น วันนี่ก็น่าจะเดินไปไหนก็ ก็ไม่ค่อยจะได้แล้วเนาะ ปกติเขาจะอยู่ประมาณสัก สามหมื่น สามหมื่น กว่าวันอะเนาะ อืม ครับ <chuckles> <chuckles> ก็พูด พูดไปมันก็สนุกดีเหมือนกันเนาะครับ ครั้งหนึ่งนะครับเราได้มาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ รู้สึกว่ามีความสุขนะครับ ถือว่าเราโชคดีมากนะครับ อะไรต่าง ๆ นะครับที่เรายังไม่เคยทำ เราก็อยากจะทำอะเนาะครับ ยี่สิบ คนดูนะครับ ด้วยความยินดีครับผม เราก็อยากจะทำเนาะครับ แล้วก็ทุกคนนั้นก็รักกัน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ ชุมชนอยู่อย่าง อ่า มีความสุข อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เห็นผู้คนแล้วก็ทักทายปราศรัยกัน อะไรประมาณนั้นเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม ด้วยความยินดีครับผม ครับ <chuckles> คุณทีเนาะครับผม อา ครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เราอยู่อย่างมีความสุขเนาะครับ ก็ไม่ต้องไปคิดร่ำรวยอะไรสักเท่าไรนะครับ ทำได้ก็ทำนะครับ ถ้าเราทำไม่ได้ก็ปล่อยนะครับ เราก็ทำเท่าที่เราทำกินได้อะ อืม เอาแล้วแหละเนาะ ครับ <chuckles> เห็นเขาบอกว่า เออ นั่นแหละ ก็ตอนที่เรายังอยู่นะครับ ถ้าไม่มีตังค์ก็ มันก็จะไม่มีความสุข อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่างผมนี่ วิธีคิดของผมนี่คือว่า ก็ทำไปนะครับ เรามีน้อยกินน้อยนะครับ เรามีมากก็กินพอประมาณเนาะครับผม ไม่ใช่ว่าเรามีมากก็กิน มาก ไม่ใช่นะครับ เรามี มีพอสมควรก็กินให้พอสมควร อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม มันก็มีความสุขนะครับ อยู่ในสังคมของเรา เขาทำอะไรเราก็ทำได้ อะไรเงี้ย เท่านี้ก็พอแล้วแหละครับผม พี่ไปไหน พี่ไปไหนอยู่ หนูอยู่นะครับ แต่หนูขอติดตามพี่นะครับ ด้วยความยินดีครับผม ครับ <chuckles> ก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะ ครับ คนเราก็ไม่คิดอะไรเยอะนะครับ เจ็ด คนดูนะครับ ด้วยความยินดีครับผม สอง ถูกใจนะครับผม นะครับผม ครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสมากเนาะครับ ผม ทุกวันนี้ผมก็เนี่ย ธรรมดา ๆ ของผมไปนะครับ เราก็อาจจะ อย่างผมก็ทำอยู่หลาย ๆ อย่างเนาะครับ ใน Social นะครับ มันก็สนุกดีนะครับ แต่เราพูดตรงนี้ไม่ได้เนาะครับผม <chuckles> ครับผม <chuckles> มันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ เราก็ยังไงดีอะ ยังไงก็ได้ อะไรเงี้ย ใช่ไหมครับ ยังไงก็ได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ก็ดีนะครับ ไม่ได้เราก็ไม่มีคำว่า อาจจะต้องมา เอ่อ ส เสียดายอะไรนะครับ เราไม่นะครับ เราก็ เราถือว่าเรา ถ้าเราอะไรก็จะ ก็ตามนะครับ ถ้าเราไม่ได้ ทำไม่ได้นะครับ เราก็ถือว่าเรายังไม่ถึงนะครับ เราก็ต้องพยายาม เรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เนาะครับผม นะครับ ผมก็ยังไม่ได้มี E-book มาศึกษาเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ไปกับตัวเราเองนะครับผม อืม ก็ดูเขานั่นแหละ พี่ทำอะไรอยู่เหรอครับ อ๋อ ครับผม ผมก็ ทำงานรับจ้างอยู่นะครับผมเนาะ ถ้าพูดถึงอาชีพนะ อืม ก็รับจ้างไปเป็นวัน ๆ นะครับ ไม่ได้ อ่า นั่นแหละครับผม ก็อยู่ไปวันๆนะครับ รับจ้างไปนะครับ อืม พอไหน วันไหนว่างๆ แล้วก็มาไลฟ์ใช่ไหมครับ ที่จริงอะผมก็จะ เอ่อ จะไลฟ์ตอนเย็นนะครับ ผมจะไลฟ์ตอนเย็นนะครับ แต่วันนี้ เอ่อ เมื่อวันก่อนผมทำงาน เมื่อวานผมทำงานแล้วเสร็จไปแล้วเนาะครับ กับเพื่อนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้หยุดอีกอะไรเงี้ยครับ อืม เราก็ เราไม่ได้ทำงาน คือเราเหมางานมาเงี้ยใช่ไหม เราเหมางานมาแล้วก็ทำตามที่เรากำหนดนะครับ อย่างเราทำกับเพื่อนใช่ไหม เออ ทำให้เสร็จนะอะไรเงี้ย อืม ก็เท่านั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร ถ้าทำเสร็จปุ๊บก็พักก่อนนะครับ งานใหม่มาแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับ บัตรเริ่มเทิมเลย ต้นไม้ใช่ บัตรเริ่มเทิมเลยครับ ต้นไม้ใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ก็จะร่มรื่นมากนะครับ อืม ผมก็จะมาไลฟ์สดอยู่แถวนี้ประจำนะครับ ตอนเย็นเนาะครับ ก็ไม่มีเสียงรบกวนสักเท่าไหร่นะครับ มีแต่ก็น้อยมากเนาะครับผม เราก็อยากจะให้เป็นธรรมชาติด้วยนะครับ ใน เอ่อ เจตนารมณ์ของเราเนาะครับผม เราอยากจะให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ อาจจะมีรถผ่านนานๆทีก็จะผ่านนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงตอนเย็นน่ะเนาะ จะมีรถผ่านนะครับ ตอนกลางวันนี่ก็ไม่ค่อยจะมีผ่านสักเท่าไหร่นะครับ สามคนดูนะครับ สี่ถูกใจนะครับ ด้วยความยินดีครับผม ครับ <chuckles> ครับผม เออ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยๆ อืม เนี่ย ครับ ก็นี่เลยนะครับ ความเย็นนะครับ ผมนี่เป็นคนที่ชอบเย็นนะ ฤดูหนาวนี่ผมชอบมากนะครับ อืม แต่ที่ไม่ คือที่จริงยังไงเราก็ต้องชอบใช่ไหม ทุกฤดูกาลนะครับ ที่ แต่ที่จะให้เลือกนี่คือฤดูหนาวนะครับ มันจะเย็นนะครับ เนาะ ก็คือทำให้ใจเราเย็นด้วยนะครับ อืม ถ้าเป็นฤดูร้อนนั่นมันก็จะร้อนมากใช่ไหม เรานั่งแบบนี้เหงื่อมันก็จะไหลแล้วแหละ ใช่ไหม เรานั่งเฉยๆเหงื่อไหลเลยนะครับ <chuckles> ครับผม ผมก็เลยชอบฤดูหนาวนะครับ แต่ถ้าไปถึงฤดูร้อนนะเราก็จะบ่นหน่อยนะครับ เนาะ เพราะว่ามันร้อนมากนะครับ ฤดูหนาวนี่ผมไม่เคยบ่นเลยนะ <chuckles> ครับผม อืม ไม่ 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 คือว่าเราชอบความเย็นนะครับ ถ้ามันหนาวมากๆก็ห่มผ้าเนาะ อืม หรือไม่ก็ผิงไฟนะครับ อย่างบ้านบนดอยเขาเนี่ย เขาจะต้องผิงไฟกันนะครับ ตอนนั้นผมไปทำงานอยู่ที่ อำเภออมก๋อยเนาะ บ้านยางแก้วนะครับผม อ๋อครับผม ผมก็ชื่อนะครับผม ผมก็ไปอยู่บ้านยางแก้วนะครับ มันก็จะเป็นโรงเรียนเนาะ ตอนนั้นผมไปต่อเติมเป็นห้องสมุดนะครับ อืม ต่อเติมห้องสมุดนะครับ บ้าน บ้านจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็โรงเรียนก็จะลงแบบมัน มันเป็นทางชันนะครับ ด้านล่างนั้นก็จะเป็นโรงเรียนเนาะ มันจะเป็นพื้นที่ราบนะครับ สัญญาณโทรศัพท์ด้านล่างไม่มีเลยนะ เราจะต้องขึ้นมาด้านบนนะครับ คนในหมู่บ้านก็จะบอกว่า ตรงนี้จะมีสัญญาณโทรศัพท์ อะไรอย่างเงี้ยครับผม อืม เขาก็จะบอกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ อ่า ขึ้นมาตรงนี้นะครับ มุมนี้ก็จะมีสัญญาณโทรศัพท์ หนาวมาก เอาจริง ๆ หนาว หนาวก็ห่มผ้าแล้วครับ ก็ผิงไฟ อะไรอย่างเงี้ยครับผม ตอนกลางคืนเนี่ยเวลาทางนู้นเขาจะมี เอ่อ เขาเรียกว่า เขาจะเลี้ยง ทาง ทางนู้นนะครับ เขาจะเลี้ยงผีเนาะ ครับ อ๋อ ครับผม ครับ ด้วยความยินดีครับผม เขาจะเลี้ยงผีกันนะครับ เขาจะนับถือผีตั้งแต่ ตั้งแต่บ่อหลวง บ่อสลี บ่อพระแวนเนาะ ครับ บ่อสะแหงนะครับ ทางฮอด อำเภอ อำเภอฮอดเชียงใหม่นั่นแหละ เขาจะเลี้ยงผีกันหมดอะ ไปจนถึงอมก๋อยนะครับ อืม เขาก็จะนับวันเอาเนาะว่า เอ่อ ปีนี้ใครเอานะครับ ก็จะ ส หมุนวนกันไป อะไรอย่างเงี้ย อืม ครับผม เราก็จะไปนั่งก่อไฟกันนะครับ ก่อไฟนะครับ เราจะทำกับข้าวนะครับ จะมีลาบบ้าง จะมีหมูย่าง มี เนื้อย่างนะครับ เราก็แย ย่างด้วยนะครับ แล้วก็นั่งนะครับ เสร็จแล้วด้านหลังเราเนี่ย ด้าน ล หลังของเราเนี่ยก็จะมีสุนัขนอนเรียงรายอยู่นะครับ อือ คือนอนรอบกองไฟเหมือนกันนะครับ เพราะมันเย็นอะเนาะ เออ ครับ มันเย็นผมถึงบอกว่า ถ้ามันเย็นเราก็ผิงไฟนะครับ ถ้าเราอยู่บ้านก็ห่มผ้า <chuckles> ครับ ที่ทำงานแล้วเหรอหนู ออกไปโรงเรียน ที่ทำงานแล้วเหรอหนู อยากไปโรงเรียน อยู่เลย ป. หนึ่ง อ๋อ ครับผม ด้วยความยินดีครับผม แล้วค่อยไปนะ บ้าน หลังนั้นนะครับ อืม แล้วก็ มันสนุกดีอะครับ มันมีความสุขมากนะครับ เราอยู่แบบ ชนบทบ้านเราครับ แล้วก็ เราไปทำงานอยู่นู่นก็ประมาณ ก็เกือบ ยี่สิบ วันนะ ครับ กว่าจะเสร็จอะเนาะ ครับ ก็ ก เกือบจะ ยี่สิบ วันนะ มันประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด วันนะ กว่าเราจะกลับมาอีกเนาะ ครับ ก็จะเป็น ยี่สิบ วันแล้ว แหละ ครับ อะไรประมาณนั้น ก็สนุกมากนะครับ ก็ เขาทางนู้นก็ดีมากนะ เขาอัธยาศัยไมตรีดีมากครับ เราไปบ้านหลังใดนะครับ ได้กินหมดนะครับ เขาให้เรากินหมดอะครับ เป็นพี่น้องปกาเกอะญอเนาะ ครับผม ก็คือพี่น้องกะเหรี่ยงของเรานั่นแหละ อืม เขาก็จะมีกระด้งเนาะ มีกระด้งนะครับ แล้วก็มีน้ำพริกนะครับ เขาก็จะทำน้ำพริก หรือว่าอาหารเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ รอบ ๆ หน้าของเรานะครับ เขาก็จะตักข้าวนะครับ ก็จะเป็นข้าวดอยเนาะ ข้าวสวยนี่แหละ เป็นข้าวกล้องนะครับ ก็จะวางตรงหน้าของเรานะครับ อืม หน้าใครหน้ามันนะครับ เราก็กินกันไปนะครับ ผักลวก ผักนึ่ง โอ้โฮ อร่อยมาก กินด้วยกันอร่อยมาก เด็ก ๆ ก็กินด้วยกันนะครับ อา กินด้วยกันหมดนะครับ เราไม่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เราไม่มีแบ่งนะครับว่า เอ่อ ค คนนี้ต้องไปนั่งกินอีกที่หนึ่ง ไม่ใช่นะครับ เราจะนั่งกินด้วยกันนะครับ ครับผม แล้วมันมีความสุขมากครับผม เราไม่ได้แยกกันนะครับ เราไม่แยกกันนะครับ กินด้วยกันนะครับ ถ้าหลายคนเราก็จะเอียง เอียงสีข้างเข้านะครับ เพราะว่ามันจะนั่งได้หลายคนไง ถูกไหม ครับ เออ ก็กิน ด้านขวา เอาด้านขวาเข้าก็กินมือด้านขวานะครับ ถ้าเข้าด้านซ้ายก็เอาด้านซ้ายกิน อะไรอย่างเงี้ยครับ กินอิ่มแล้วก็ ก็ กินน้ำกินอะไรของเราไปนะครับ แล้วก็ช่วยกันเก็บนะครับ มันเป็นความสุขมากนะครับ อืม มันมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับที่ไปด้วยกันน่ะ เขาไม่ยอมไปกินกับผมหรอก แต่ผมไปกินนะครับ อืม ครับ <chuckles> มัน <chuckles> เขา อืม เขาก็ไม่กินอะเนาะ เขาไม่กินเราก็ไม่ได้ว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เขาเนาะ เรากินนะครับ เราถือว่า ค ทุกคนคือคนเหมือนกันนะครับผม อืม กินด้วยกันนะครับ แค่นั้นน่ะ คือเราไปร่วม เราไปอยู่กับเขา ใช่ไหม ถ้าเราเป็นอะไรไปเขาก็ดูแลเรานะ เออ นะครับ ใช่ไหม ยังครับผม ยังไม่มีครับ พี่มีแฟนหรือยัง ยังไม่มีครับ อืม <clears throat> นั่นแสดงว่าเราไปอยู่กับเขานะครับ ให้เขาเชื่อเรา แบบว่า เออ เนี่ย เรา เรามันเป็นคนกันเอง เราเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตแบบง่าย ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ เออ แล้วทีนี้เขาจะรักเรานะ ขนาดเราเป็น เอ่อ เด็ก ๆ โรง เรียน แต่มันปิดเทอมในช่วงนั้นมันจะเป็นช่วง ช่วงเมษาเนาะ ครับ มันเป็นช่วงเมษาเขาปิดเทอมกันนะครับผม เด็ก ๆ นะก็จะมาเล่นกับพวกผมนั่นแหละ เออ เขาก็เรียกว่า "ครูคะ ครูคะ หนูขอเล่นน้ำหน่อยนะ" อะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าสระน้ำตรงนั้นมันก็จะมีเนาะครับ เราก็ไม่อยากจะให้ลงไปนะครับ ก่อนที่เราจะให้ลงไปเนี่ย เราจะต้องเอาไม้นะครับไป ค ไปคลำดูน้ำ ไปแหย่ดูน้ำว่ามันลึกไหมนะครับ แล้วเราก็เอามาวัดด้วยนะครับว่ามันลึกไหมนะครับ เออ แล้วก็เราก็โอเค เล่นก็เล่น อะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงที่เขาเล่นนะครับ เราก็ต้องดูเขานะครับ เออ เอาจนกว่าเขาจะต้องขึ้นมาบนบกเสียก่อนนะครับ ครับผม แล้วเด็กก็ โอ้โฮ เขา เขาจะอยู่กับเรานะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายหมดแหละครับ เดินป่าไปเที่ยว เดินชมวิว แถว เขาเรียกว่าอะไร ลำห้วยอะ อืม เขาก็จะพาเราไปนะครับ เนาะ ชื่อแนะครับผม อืม <chuckles> เออ นั่นแหละ เขาก็จะพาเราไปนะ ผมก็จำชื่อได้หมดอะครับ จำชื่อเขาได้หมด แต่ผมก็ไม่ได้ไปหลายปีแล้วนะ อันนี้พูดถึงนะครับ ไม่ได้ไปหลายปีแล้ว ตอนนี้เขาก็คงจบกันแล้วเนาะครับ อืม อะไรประมาณนั้น โอ้ ผมไลฟ์มา สิบเก้า นาทีแล้วเนาะครับ สำหรับไลฟ์สดนี้นะครับ ผมขอนำรายการกลับไปก่อนนะครับผม จนกว่าจะพบกันอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบายครับผม